ครับสวัสดีครับทุกคนครับพบกับยีพาไปอีกเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้นะครับพวกเราสามคนนะครับจะพาทุกคนนะครับมาชมวิวแล้วก็มาชมทิวทัศน์นะครับยัง สะพานยาวนะครับที่มีชื่อว่าสะพานยาวกอเยนะครับหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าสะพานเขย่า <laughs> นะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆข้างหลังผมนะครับสวยไหมครับทุกคนครับ นี่นะครับเป็นสายน้ำนะครับอ่าเป็นแม่น้ำนะครับ แล้วก็ตรง อ่าทางหน้าผมนะครับก็เป็นสะพานนะครับผมแล้วก็จะมีนะครับผู้คนที่ผ่านมานะครับก็จะลงมาถ่ายรูปเซลฟี่กันนะครับเก็บรูปสวยๆนะครับบรรยากาศเช้าๆแบบนี้นะครับทุกคน ครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ Let's go ครับไปทุกคน ครับทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมอ่าวิวรอบๆของสะพานยาวกอนแยเมื่อสักครู่นะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะครับขึ้นไป ชมวิวยังข้างบนนะครับจุดชมวิวนะครับแล้วก็ชมทิวทัศน์ จากมุมสูงนะครับ เพื่อเราจะดูข้างล่างว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปครับเพื่อนๆครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปชมกันพร้อมๆกันเลยครับไป let's go เย้ ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับอ่าผมก็ได้อยู่นะครับโซนด้านบนนะครับที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นคลิปนะครับทุกคนครับครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับเป็นบรรยากาศของอ่าทิวทัศน์ด้านบนสะพานยาวนะครับแล้วก็เราจะเห็นสะพานยาวนะครับด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับอ่าทุกคนครับก็วิวสวยมากนะครับผมล้อมรอบด้วยแม่น้ำนะครับ เนี่ยแม่น้ำ นะครับล้อมรอบหมดเลยนะครับทุกคนครับ ข้างบนนี้ก็เป็นโซนนะครับเป็นโซนอ่าให้เรามานั่งพักผ่อนได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าอ่าในช่วงนี้เป็นเป็นอ่าช่วงหน้าหนาวนะครับแล้วก็พอเที่ยงเที่ยงก็จะเป็นร้อนนะครับ ร้อนอย่างแรงเลยนะครับเพราะหญ้าเราจะเห็นว่าหญ้าเนี่ย ก็ ตายหมดเลยนะครับเพราะว่ามันอากาศร้อนนะครับทุกคนครับ นี่ครับ ปกตินะครับถ้าเป็นหน้าหน้าฝนเนี่ยหญ้ามันก็จะขึ้น สีเขียวสวยเลยนะครับทุกคนครับ แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าร้อนทุกคนต้องเข้าใจภูมิอากาศนะทุกคนครับ <laughs> ครับผม นี่ก็เป็นภาพโดยรวมครับของ อ่าด้านบนนะครับทิวทัศน์ของ อ่าสะพานยาวที่มีชื่อว่าสะพานยาวเขย่า <laughs> หรือว่าสะพานยาวกอยแยนั่นเองนะครับทุกคนครับ ครับส่วนด้านหลังของผมนะครับก็เป็นศาลานะครับทุกคนครับเป็นศาลา จุดชมทิวทัศน์นะครับของด้านบนนะครับก็จะมีนะครับหนึ่งสอง สองสามแห่งนะครับข้างล่างก็มีหนึ่งแห่งนะครับเอาไว้เรามานั่งนะครับผู้ที่เดินทางมาจากไกลๆนะครับยะลาหาดใหญ่เอ่ยนี่ครับเราก็สามารถนะครับขึ้นมานะครับพักผ่อนข้างบนนี้ได้นะครับนำอาหารอะไรมารับประทานก็ได้นะครับแล้วก็จะมีจุดทิ้งขยะอะไรเรียบร้อยนะครับ ครับผม ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับก็ได้เวลามื้อเที่ยงกันแล้วนะครับทุกคนครับก็พวกผมก็ลงมานะครับทานมื้อเที่ยงกันนะครับที่ร้านแห่งหนึ่งนะครับที่ จุดชมวิวข้างล่างนะครับก็จะมีร้านขายนะครับพวกอาหารตามสั่งนะครับมีขายพวกก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็พวกผมเนี่ยได้สั่งก๋วยเตี๋ยวกันนะครับมาม่านะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเป็นแบบบ้านๆนะครับไม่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 ไฮโซมากนักนะครับก็เป็นแบบพื้นบ้านนะครับกินก็อร่อยดีนะครับนานๆทีจะเจอแบบนี้นะครับทุกคนครับก็หลังจากที่พวกเราเนี่ยได้ทาน มื้อเที่ยงเสร็จแล้วนะครับก็จะพาทุกคนนะครับไป ชมไปเที่ยวนะครับอีกหนึ่งสถานที่นั่นก็คือบ่อน้ำร้อนนะครับที่มีชื่อว่านากอนะครับ ซึ่งภาษาอิสลามเนี่ย นากอคำว่านากอเนี่ยก็แปลว่า ภาษาไทยเนี่ยก็แปลว่าขนุนนะครับบ่อน้ำร้อนขนุน <laughs> นะครับผมก็ยังไม่เคยไปนะครับเดี๋ยว ยีพาไปนะครับจะพาทุกคนนะครับไปยัง บ่อน้ำร้อนนากอนะครับแล้วก็เราจะไปดูว่า ทิวทัศน์ที่นั่นนะครับแล้วก็วิวที่นั่นเป็นยังไงบ้างสวยอะไรแบบไหนยังไงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวพวกเรานะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตทานมื้อเที่ยงกันก่อนครับเดี๋ยวค่อยเจอกันที่บ่อน้ำร้อนนากอทุกคนครับไป เย้ เวลานี้ครับผมอยู่ทางปากทางเข้านะครับ ทางเข้าของบ่อน้ำร้อนนากอนะครับ แล้วก็ข้างหลังข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นศูนย์ จำหน่ายอาหารนะครับของกินอะไรนี้นะครับ ก็จะมีรถนักท่องเที่ยวนะครับ มาจอดไว้ด้านหลังผมเยอะแยะหมดเลยนะครับ ส่วนฝั่งนู้นก็จะเป็นทางเข้านะครับผม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ทุกคนครับไปครับผม let's go อยู่ในสถานที่ของบ่อน้ำร้อนนากอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนครับ ครับข้างหลังผมนะครับเป็น อ่าเป็นเต็นท์นะครับ เป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะครับ หลังละแปดร้อยบาทนะครับ ทุก ทุกคนครับ มีประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกหลังได้นะครับ หลังละแปดร้อยบาทนะครับอ่าทุกคนครับถ้าใครที่ว่ามีเวลานะครับ สามารถพาครอบครัวมานั่งอ่ามาเช่าที่โฮมสเตย์เขามาพักผ่อนตรงนี้ได้นะครับ ผมบรรยากาศดีมากเลยทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆกันนะครับ ทุกคนครับไปครับผม Let's go ครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ อ่าบ่อน้ำร้อนนะครับ เป็นจุดที่ว่าเราสามารถลงไปอาบน้ำแช่ขานะครับล้างหน้าแปรงฟันเอาไม่ใช่อาบน้ำแช่ขานะครับ ได้นะครับ อุณหภูมินี่ก็ประมาณอ่ายี่สิบองศานะครับ ไม่ไม่ไม่ร้อนนะครับ ผม ก็สามารถที่ว่าเราจะ เข้าไป อาบน้ำแล้วก็ อ่าล้างหน้าล้างตาแช่ขาได้นะครับ ไม่ร้อนนะครับ เด็กๆก็เล่นได้ครับเด็กๆก็มีผู้ใหญ่นะครับ มีวัยรุ่นอะไรครับมีคือนักท่องเที่ยวนะครับ มา ชมบรรยากาศแล้วก็มาสัมผัสนะครับในวันหยุด ครับผม ครับทุกคนครับด้านหลังผมครับฝั่งนี้นะครับโซนฝั่งนี้นะครับเป็นศาลานะครับศาลาที่ว่าเราสามารถเอาอาหารนะครับ มานั่งกินมานั่งทานเล่นนะครับข้างล่างนู้นนะครับ คือไม่สามารถที่ว่าเราจะเอาไปทานได้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เป็นขยะนะครับมาบางคนเนี่ยเขาไปทานข้างล่างนะครับ ก็จะทิ้งสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ ก็ทำให้เป็น หาขยะนะครับ ทุกคนครับเขาก็เลยนะครับ ให้มีศาลานะครับอเนกประสงค์นะครับ เพื่อเราจะได้นำอาหารมากินนะครับ ข้างบนนี้นะครับผม ไปครับ ตามมา แต่ก็มีขยะ
ตกใจ
แต่ก็ยังมีขยะ ครับทุกคนครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมบรรยากาศโดยคร่าวๆนะครับ ก็บรรยากาศรอบๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้นะครับ เราสามารถนะครับพาครอบครัวนะครับ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายเอาพามาทั้งโคตรเลยนะครับ ทุกคนครับเรามานั่งนะครับ นั่งเล่นๆนั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ เพราะว่าสถานที่ของเขาคือดีมาก ๆเลย ถึงแม้ว่าจะไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ ก็โดยรวมๆแล้วก็คือโอเคนะครับ ผมครับ อ่าสำหรับบ่อน้ำร้อนนากอนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้กับอ่าทุกคนเพียงเท่านี้นะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ไว้ใต้ล่างไว้นะครับ ว่าติดตามพวกเรานะครับว่าคลิปต่อไปนะครับพวกเราจะไปทำภารกิจอะไรนะครับ ไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปชมไปกินอาหารที่ไหนนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดพวกเรานะครับสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับ และเวลานี้และณตอนนี้นะครับ ทุกคนครับ ผมนะครับ แล้วก็พี่วีน้องฟ้านะครับ ก็ขอลาทุกคน เพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับทุกคนครับ เจอกันที่หน้าครับสวัสดีครับ เย้